วิวนี่สุดๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวจะไปพักที่พัทยา ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เปิดตามปกตินะครับ มาตลาดแบบนี้ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะครับ เรายังอยู่ในสถานการณ์โควิด ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีนะ เดี๋ยวว่าจะหาปลาไป ให้เขาทำย่างหรือไม่ก็ทอดครับ เพราะว่ามาที่นี่ผมกินแต่กุ้งกับปลาหมึก แล้วก็ปู ไปดูปลากระพง จะเอาปลาอะไร ปลากระพง นะครับ ข้างหน้ามีปลากระพงพอดีเลย เดี๋ยวจะเอาปลาไปย่าง ได้ปลาแล้วปลากระพง
อุ้ยปลาขอดเกล็ดมาแล้วย่างไม่ได้
เอาเหรอ
ก็ได้แต่ทอดกับนึ่งแต่ว่า
เอานึ่งก็ได้นึ่ง
ถ้าปลา
หมาศิลา อันนี้ร้านปูจ้อชื่อดังของอ่างศิลานะ
ปูจ้อของ
กลับเข้ามาหาอะไร ทานเพิ่มหน่อย สำหรับเย็นนี้ ผมกลัวไม่อิ่มครับเพราะว่าร้านอาหารเขาปิดหมดเลย โอ้ ดูครับร้านนี้มีแต่ปลาหมึก ปลาหมึกล้วนๆร้านนี้ สุดๆครับร้านนี้เรื่องปลาหมึก ถ้ามาชลบุรีพัทยาบางแสนอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าตอนเย็นไม่รู้จะไปกินที่ไหนก็ มาอ่างศิลาก็ได้ครับตลาดประมงอ่างศิลา ของกินเยอะแยะมากมายให้เลือก มีบริการทอดนึ่งย่าง ครับ ที่เดียวจบสุดๆครับ โรงแรมที่จะไปพักชื่อว่า The Grass Serviced Suites ครับ แต่ผมจองไว้ใน booking.com ราคา 800 กว่าบาท ตอนแรกนี่ผมก็ว่าจะจองโรงแรมที่แบบเป็นตึกสูงๆครับผม แต่ว่า คิดไปคิดมาแบบอยากได้ห้องใหญ่ๆดีกว่า เนื่องจากว่าตอนนี้ไปไหนไม่ได้ ไปนั่งกินข้าวที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ ที่เขาเพิ่งสั่งไม่ให้นั่งกินข้าวที่ร้าน โรงแรมที่จะไปนี่ก็เป็นแนว Service Apartment นะครับ ห้องก็จะกว้างขวางใหญ่ ว่าโรงแรมนี้ก็ ไม่ได้อยู่ติดทะเลนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าผมได้ข่าวมาว่าเขาปิดชายหาดไม่ให้เดิน แต่เดี๋ยวผมว่าจะไปขับรถวนดูสักหน่อย ถึงแล้วนะครับ The Grass The Yard ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วครับ ตะกี้ จะขอเขาเป็นชั้นสูงๆเขาก็ให้ชั้นสูงพอดี ดูดีครับ กว้างขวางใช้ได้เลย เนี่ยครับ มี2ห้องนอน มีมุมทีวี โซฟาก็ เล็กน่ารักดีครับ ส่วนอันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำแบบ ชักโครกเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ห้อง shower ก็ ใหญ่ดีครับผม ดูตู้เย็นกัน ตู้เย็นโล่งๆครับ มีน้ำเปล่าให้ด้วย จานชามมีหมด ช้อนส้อมก็มีครับ มีให้3คู่ ซิงค์น้ำ อันนี้จำเป็นครับ เพราะว่าผมจะได้อุ่นของที่ซื้อมา โซฟานี่ก็ดูดีครับ เดี๋ยวจะลองนั่งดู <sighs> สบายจริงๆครับ มีโต๊ะไว้ให้กินข้าวนะครับ นี่ก็ห้องนอนเล็กครับ มีแอร์ มีตู้เสื้อผ้า มีตู้เสื้อผ้า มีกระจกให้ด้วย ที่นี่ก็ ไม่ได้เห็นวิวทะเลหรือวิวอะไรแบบ มากนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบกับราคามันก็คุ้มครับผม เพราะว่าเราก็ขับไป ดูที่อื่นได้ด้วย ไม่จำเป็นต้องอยู่แต่ในห้องครับ ดูห้องนอน Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ เตียง size queen นะครับ size queen bed ห้องนอนก็จะมีทีวีให้ด้วยครับผม มีแอร์ทุกห้องอยู่แล้วครับ มีตู้เสื้อผ้า ห้องนี้จะมีตู้เซฟครับ มีร่มให้ครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตก ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปดูชายหาดนะครับ นี่ก็ดูเงียบเหงามากครับ ดูร้าง ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ นี่ก็เป็นห้าง เดี๋ยวจะจอดรถในเซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลเฟสติวัลก็เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างหน้า เห็นมีคนเคยบอกผมว่าถ้าแบบ วิวดีที่สุดนี่ต้องขึ้นไปข้างบนโรงแรมฮิลตัน มันจะมีบาร์ดาดฟ้า แต่ว่าตอนนี้น่าจะขึ้นไปไม่ได้ มีของขายครับ เขาก็ไม่ได้กั้นชายหาดนะครับ แบบ น่าจะไปเดินได้ ก็มีคนเดินอยู่ แต่แค่ห้ามแบบมีมาตั้งอะไรแค่นั้นเองครับ พระอาทิตย์แบบใกล้ตกนี่สุดๆครับ ดูดีมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะขึ้นไปเขาพระตำหนัก ก็น่าจะไม่มีแบบอะไรขายให้กิน แต่ว่าจะขึ้นไปดูวิวครับ สภาพอากาศตอนนี้ก็ไม่มีลมเลยครับ แต่อากาศไม่ร้อนนะครับ คนเขาก็มาเดินชายหาดปกติ มาถ่ายรูปมาอะไร ถ้าใครไม่อยากมาเที่ยวก็อยู่บ้านก็ได้ครับ แต่ถ้าใครอยากเที่ยวก็ ป้องกันตัวเองดีๆครับ ใส่หน้ากากตลอดครับ ที่จริงก็เงียบดีครับ โล่งๆ ผมชอบมาก น้อง ชีวาวาโหตัวเล็กมากโห น่ารัก จริงช่วงโควิดนี้ก็ผมว่ามาเที่ยวก็โอเคนะ แค่ต้องระวังนะ แต่บางคนเขาก็ไม่กล้าออกจากบ้านครับ ถ้าจะออกก็ต้องระวังตัวครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ออกจากบ้านครับอยู่บ้านดีกว่า ก็ยังมีของขายนะ มีของขายมีอาหารขาย แต่ว่าห้ามนั่งกินครับผมซื้อกลับได้ ส่วนพวกบาร์อะไรอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์ครับต้องปิด คนน้อยเชียวผมเคยมาครั้งหนึ่งเซเว่นนี้ แต่ว่าตอนนั้นมานี่คนเยอะมากตอนนี้คนนิดเดียว มาแล้วครับ อาหาร ที่ซื้อจาก ตลาดประมงอ่างศิลา สุดๆจริงๆครับแต่ละอย่าง ปลากระพงนี่ตัวละ180นะแต่แบบใหญ่ ถ้าในร้านอาหารนี่น่าจะประมาณ400ได้ ส่วนอันนี้ก็กั้งทอดกระเทียม อันนี้ปลาไข่ผมเห็นมันชิ้นมันดูอ้วนๆดี เลยสนใจเลยหยิบมากิน ท้องปลาแซลมอน อันนี้ของโปรดของแฟนผมหอยจ้อปูครับ นี่หอยนางรมครับ ปลา ตะกี้ ตัด เนื้อปลาครับ น่ากินมาก จะลองกินดู เนื้อปลาสดครับที่นี่ ไม่ต้องไปกินร้านอาหารให้แพงๆเลย นี่ท้องปลาแซลมอนนะ อร่อยเลยครับ ทอดได้ดีมาก นี่ก็ปลาไข่ แป้งก็หนานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร รสชาติอร่อยอยู่ ตัวกั้งนี่มันก็ กรอบๆนะแบบมันไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่ ก็คงต้องกินไปทั้งอย่างเงี้ยผมว่า เราลองกินดู กินอิ่มแล้วครับ แต่ว่าจะดูทีวีสักหน่อย มี2เครื่องเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปดูเขาพระตำหนักนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่า แต่เดี๋ยวขึ้นไปดูวิวสักหน่อย โชคดีมากครับ ผมคิดว่าปิด อันนี้เปิดเหมือนปกติเลย แต่ว่าแค่นั่งกินไม่ได้ มีของขาย แล้วก็มีลอตเตอรี่ขายครับเขา ที่นี่แบบมีลอตเตอรี่ขาย นี่มีป้ายห้ามซูโม่เข้านะครับ วิวนี่สุดๆครับ วันนี้จะครึมๆนิดนึง ถ้าวันไหนฟ้าใสๆนี่จะสวยมาก เรือนี่ที่แบบเห็นนี่จอด ผมว่าเหมือนมันจะจอดอยู่นิ่งๆ เรือจอดเยอะมากครับ วิวรอบด้าน ตรงนั้นนี่ก็ตึกร้าง เห็นร้างมาตั้งนานแล้ว นี่กำแพงเหมือนเป็นทรงเรือเลย วิวฝั่งนู้นก็เห็นทะเลครับนะ เห็นภูเขา เห็นทะเล ฝั่งนู้นเหมือนจะเงียบกว่า ผมชอบเมืองพัทยานะ มันเจริญดี ตึกสูงๆก็มีครับ ทะเลก็มี ภูเขาก็มีนิดหน่อย ถ้าสังเกตดีๆรอบเมืองเป็นแบบมีภูเขาอยู่ข้างหลังด้วย เอาอะโวคาโดน้ำผึ้งปั่น ได้มาแล้วนะครับ อะโวคาโดปั่นน้ำผึ้งครับ สุดๆครับอันนี้ อะโวคาโดปั่นน้ำผึ้ง กับวิวครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ